สวัสดีค่ะ พบกับแป้งฟอร์ดนะคะ วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้แป้งจะมารีวิวค่ะ ก็เป็นรุ่นยอดฮิตเลยค่ะนะตอนนี้นะคะ ที่ตอนนี้เป็นกำลังเป็นกระแสของ Ford เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงค่ะ เป็นรุ่นใหม่ของเรารุ่น XLS นะคะ รุ่นนี้จะเป็น สี่ ประตูค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาค่าตัวน้องเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าน้องมีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีด้านหน้าค่ะ วันนี้ฝนตกนิดนึงเนอะก็จะเปียกๆนิดนึงค่ะ ก็กระจังด้านหน้าค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นแบบมีไฟ สาม จุดให้นะคะ ก็จะเป็นกระจังตัวเป็นอักษรค่ะ ตัวอักษรตัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้ลูกค้า request เป็นสีดำแดงนะคะทำให้ดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ ที่เพิ่มเข้ามาให้ นะคะ ก็จะเป็นครอบไฟหน้าตรงรุ่นเขาเลยค่ะ เป็นรุ่นของ Ranger นะคะ ด้านหน้าก็จะมีเท่านี้นะคะ ส่วนเดี๋ยวมาต่อด้านข้างค่ะ ด้านข้างที่ลูกค้า request กับแป้งเลยก็คืออยากได้ล้อเป็นโทนดำตัดแดง เหมือนกับตัวกระจังข้างหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้นะคะคิ้วล้อค่ะจะเป็นแบบเรียบนะคะ คิ้วล้อตรงนี้จะเป็นขนาด หก นิ้วค่ะ แล้วก็เป็นแบบเรียบเนอะบางท่านอาจจะอยากได้ที่เป็นแบบ ตัวที่เป็นกระดุมอะค่ะ ที่เป็นดุมอย่างเงี้ยก็คือ request ได้ แต่อันนี้ท่านนี้เขาอยากได้แบบเรียบๆเนอะมาโดดเด่นที่ล้อที่ล้อแทนค่ะ ตัวล้อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำตัดแดงค่ะ ตัวนี้เป็นล้อลายแวมไพร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อนะคะ ก็จะเป็นใช้ของยางซูแม็กค่ะ ขนาดของยางตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ เดี๋ยวมาต่อที่ด้านข้างค่ะ รุ่นนี้นะคะก็แป้งก็จะมีการแถมตัวเบ้ารองมือจับให้ลูกค้าเพิ่มเติมเข้าไปด้วยให้มันตัดกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำตัดเนาะคันนี้เขาจะแต่งเป็นคุมโทนเป็นดำแดงขาวเนาะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตรงรุ่นเหมือนกันค่ะ Ranger นะคะ แล้วก็ติดฟิล์มค่ะ เป็นฟิล์มกรองแสงนะคะ ตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าค่ะ ตัวนี้ขนาดของตัวฟิล์มนะคะ เปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็กำลังดีนะคะ ไม่ได้ดูดำมากเกินไป ค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ สติกเกอร์ค่ะ ลายด้านข้างลูกค้า request อยากได้เป็นลายที่แบบว่า เอ้ย ฉันอยากจะปลอมตัวเป็น Wildtrak เนาะ ก็เลยใช้เป็นตัวอักษรตัวนี้เลย เขียนคำว่า Wildtrak นะคะ เป็น XLS ปลอมตัวเป็น Wildtrak เนาะ อ่ะลายก็จะแล้วแต่เลยอยากได้เยอะได้น้อยจะสาดทั้งคันสาดโคลนหรือจะติดแค่นิดเดียวก็ได้ request แป้งได้เลยเนาะอ่ะ เสร็จปุ๊บนะคะก็หลังจากนี้ก็จะมีด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กค่ะ roll bar เหล็กตัวนี้จะเป็นของ Outlander ค่ะ เป็นรุ่นของ จี ที เนาะนี่ดูเลยความแข็งแรงนะคะ บึกบึนทำให้รถดูหล่อมากขึ้น แล้วก็ดู โฟร์ wheel มากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อที่ด้านท้ายเนาะด้านท้ายค่ะ ก็จะมีตัวครอบไฟท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายก็ตรงรุ่นเช่นเดียวกันเลย เป็นดำตัดแดงปกติตัวนี้มันจะไม่มีสีดำมันดูไม่ค่อยเด่นเนาะแต่พอใส่เข้าไปหล่อเลยอะ คันนี้ จ้ามาต่อด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายก็ยังเพิ่มเติมลูกเล่นค่ะ เป็นตัวนี้เป็นครอบ เอ่อครอบฝาท้าย ครอบฝาท้ายตัวนี้ก็ทำให้มันรับกับด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นสีดำตัดแดงค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแบบเดียวกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ตัวกล้องของ XLS มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ อยู่ตรงใต้โลโก้ Ford ค่ะ สำหรับคันนี้ก็จะมีแต่งประมาณนี้ค่ะคร่าวๆนะคะ อันนี้เป็นภายนอกเนาะก็เดี๋ยวแป้งจะเป็นรีวิวรุ่นอื่นๆ ให้ชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรีวิวในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่น XLS ตัวนี้เลยเนอะหล่อมากๆคันนี้ค่ะ ก็ถ้าท่านไหนถูกใจการแต่งแบบนี้เลย ก็ติดต่อแป้งเข้ามาที่ทางด้านล่างเดี๋ยวแป้งทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะ แป้งรออยู่นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามวันนี้ค่ะ สวัสดีจ้า
ได้แล้ว ก๊อปปี้ทุกอย่าง แต่ว่าไม่เอาหน้า